สวัสดีชาวฟีฟ่าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมฟีฟ่าเพื่อนผมนะครับวันนี้ผมจะหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมนะครับฟู้ไอตังเองเป็นทีมสเปอร์ปะสเปอร์เองเป็นสเปอร์ปะโอเคครับ ไหนวะเองเองเป็นทีมไหนเนี่ยอะเราเชิญไปละ โอ วี อาร์ เก้าสิบสองปะเยส โอ วี อาร์ เก้าสิบสองว่ะ เพื่อนผมก็ตึงเหมือนกันเนี่ยอยากดูตัวว่าจะตึงแค่ไหน ไอตังดูถ้วยเราดิอืมเราเราชอบปั่นดูดิว่าเข้าตังนะครับโหดแค่ไหนอะอันนี้ทีมผมนะหน้าสีนะ เยโดโคตรตึงเลยอะ ทุกคนโกอะ ตึงนะพี่โอ้ยตังตึงจริงนะขขนขนาดคนนั้นเขายังใช้ตลอดไปเลยไอ้คนโหดๆอะโคตร safe อะจังหวะนี้อืมเดี๋ยวเบิ้ลทันหนึ่งทีแล้วซัดดิมาเรีย อันนี้เป็นทีมอันนี้เป็นทีมเสียงอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้โอ้ยเพื่อนเพื่อนผมตึงว่ะเพื่อนเออทุกคนเพื่อนผมโคตรตึงอะ เพื่อนผมยังตึง จังวันนี้โอเว่นเลี้ยงจี้มาให้กับใครไม่รู้แล้ว แล้ว แล้วไม่ซัดด้วย fake shot หนึ่ง step แล้ว ลูกากู บ๊อบถูกไม่ได้ครับทุกคนจังหวะนี้ยังไงครับทุกคน เพื่อนผมบุกมาให้กับวาววันโยริสแล้ว ระยะอันตรายโอ้โหยิง ไอ้โดนอะไรเนี่ย เบลลิงแฮม ตึงจริง ไม่ได้โม้ ไอ้ตังเอ็งเล่นมุกอะไรเนี่ย เอ็งเล่นมุกอะไรเนี่ย มุกอะไรเนี่ย ตัวไอ้ตังก็กากเกิน เพิ่งเพิ่งเคยเห็น เพื่อนผมก็มีคำหยาบด้วยนะครับ ขออภัยนะ อยากซื้อเถอะ แพงจากยี่แปดล้าน ยี่แปดล้าน ไม่รู้ดิ เองก็เอามันมาจบสกอร์เพราะโอเว่นจบสกอร์คม เนี่ย จบสกอร์คมกริบ อย่างกระดี่หนังยาง super save ก็มันเซฟไงลูกเนี้ยโยริสอะซูเปอร์โยริสจางวันนี้โอ้โหโยริสก็ ลงมา โอ้โห โคงตกพื้นโรนลโดจะโดนเปลี่ยน อย่า อย่าเปลี่ยนพี่โอ้ย แล้วจังหวะสวน ไม่รู้ มาเล่นหน้าไม่ใช่เหรอวะ สวย match up ได้ match up ไง หยอกหยอกมันมัน match up ให้เองอะ มัน match up เอง ไม่ส่งอะไรนมนม ทำ Free Fire อะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อะไรว่า อาร์ โอ วี อะ โอ้โหจังหวะนี้ยังไงครับ เปิด โอซิเมนหลุดกรอบไปแบบอย่างน่าเหลือเชื่อ จบเกมแปลว่าผมจะ มาเดี๋ยวครับ คุณเชิญนะครับ มาครับมาครับมาครับ มาครับมาครับ ซี ดี เอ็ม ใจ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 เย็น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  เป็นเชิญครับ โอเคครับ อย่ามาทำแบบนี้กับฉันไม่งั้นฉัน ยูลีกแปดล้าน ขอเปลี่ยนทีมแป๊บ แปลกๆแล้วกันมา เชิญมาเลยครับ อันเดี๋ยวเชิญเองก็ได้วะ ใช่ แต่เองไม่มี เองต้องซื้อเองต้องเอานักเตะโหดๆแบบแซ่บๆแบบเวอร์ๆมา แล้วเปลี่ยนทีมทีมแปลกๆเนี่ย เองว่าแปลกว่าไอ้ตัง เริ่มแล้ว เนี่ยเรารู้แล้วว่าตัวเองอะไรโหดสุด เองก็ดูเอาแล้วกัน กองหลังนี่อะ กองกองหลังกับโกเองก็โหดเหมือนกันนะ จุดแปด ออนลูกากู โอ้ย เอง เออ โรนลโดมันไม่ล้ำหน้าเลยวะ ไอโดมันไม่ล้ำหน้า เฉย จังหวะนี้ตัวร้อยหนึ่งตัวร้อยตัวร้อยไหลไม้กับตัวร้อยเฮ้ยตัวร้อยเลี้ยงผ่านตัวร้อยห้าได้ไงวะ นี่ตัวร้อย ร้อยสวยส่งไม้กับตัวห้า นี่เปิด สุด ซาร่า จังหวะเดียวอุ้ย ไอ้ตังไอ้ตังเองจะขายโกเองปะ มันยัด ปุ๊บ อ่าครับ ใช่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  มันปัดเข้าโกตัวเอง โกเองที่จริงมันเหนียวมาก ไอ้ตังรู้ไหม ว่า ว่าโกเองอะมันเหนียวมากแต่แค่มันชอบปัด เฮ้ยโหดอยู่นะ ซาร่า อุ้ยเซฟวะแล้วลูกากูหม่งช้างโอ้โห มาแน่เปิดโอ้โห มุกอะไรวะ มุกเกียน กองหลังเม็ดอัพไม่โดนมือนะฮะ อุ้ย โกเซฟ จะเป็นสกอร์เดิมหรือเปล่า หรือสกอร์เดิม ระยะ ปู คมกิบ เออขายดี ไม่สกอร์เดิมแล้วแบบเนี้ย ดูดิ ใช่ใช่ เมื่อกี้กองหลังแบบอย่างสวยเลยนะ กองหลังมงออก เออโอเว่นอะไรน่ะ แล้วผมส่งไปให้โอเว่นทำไม นี้ โอเว่นไหลต่อให้กับ ว่าเลยว่าเจอเศร้า ไม่สกอร์เดิม ดูดูดู เนี่ย จะ เอาซาร่า แล้ว กู โอ้ลูกากูเราเริ่มเหนื่อยแล้วอะ เริ่มหอบแดกแล้วอะ โอ้โหหอบแดกแล้วเปลี่ยนตัวแป๊บเอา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 โรเบโตคาร์ลอสแบบ เอาลูกโรเบโตคาร์ลอสมาดีกว่า โรนลโดคาร์ลอส เอา เบิร์นไม้กับโกเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย แต่แต่เมื่อกี้โกสุดจริงนะ แต่กับโอกา นี่นะครับ ลูกโรเบโตคาร์ลอสมา ใจเย็น ใจเย็น ก็สไลด์ดิ โกออกมาดีกว่าโกออกมาเอ้ยเบิ้ลมาโอ้ย มันมันไม่ได้ปั่นและมันลูกสายได้ขนาดนั้นน่ะ จังหวะสวนเบิ้ลมาจังหวะนี้ ดูดิว่าจะได้ต่อเวลาพิเศษหรือเปล่า ไม่ได้ต่อหรอก ไม่ต่อ จบเลยอ่ะ อะไรอ่ะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย